สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้นะครับก็นะครับจะพามาตีปลาค่อครับ อยู่ที่ไม้ป่าหกแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ยืมกบยางบ่าวบอลมาครับมื้อนี้ นี่ครับกบยางนะครับ ลองถาเบิ่งครับว่าสิได้บ่ หลังจากไปซอยน้ำท่วมอยู่สกลครับบ่ได้มาโดนมื้อนี้ตื่นเช้ามามาลองเบิ่งครับว่าสิปลามันจะกินเบ็ดบ่โอ้เบ็ดบ่ได้ใช้โดนครับ เสียงเอี๊ยดอ๊าดเอี๊ยดอ๊าดเลยน้ำบ่ลึกครับ น้ำเพียงตุ่มหม้องเลยครับฝนก็ตกว่าฝนบัดเหงาติดแล้วครับ <laughs> โอ้ยังหมานหมานฝีมือคือเก่าอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตก นี่ครับผม <laughs> ถึงตัวสีน้อยเนี่ยก็บ่เป็นหยังครับ ได้การครับได้การฝีมือยังยังบ่ตกครับ มาลองเบิ่งมาลองเบิ่งนี่หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว เดี๋ยวปลดปลานะครับบาดอืมได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ เอาไว้สักก่อนบ่ได้เอาแนวมาใส่ โอ้ฝนก็ตกแรงแล้ว